กรอบแนวคิดในการวิจัย R&D ควรนำเสนออะไรบ้าง ในการวิจัยและพัฒนา กรอบแนวคิดในการวิจัยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นสิ่งที่จะสามารถสะท้อนให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมที่จะพัฒนาขึ้นมานั้น จะมีลักษณะที่สำคัญอะไร และมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ซึ่งในส่วนนี้นักวิจัยจะต้องเชื่อมโยงให้ได้ว่าผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรมที่จะพัฒนาขึ้นมานั้น ใช้แนวคิด ทฤษฎีใดเป็นหลักในการพัฒนา มีความสมเหตุสมผลหรือไม่ ซึ่งหากมีการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงหลักการแนวคิดทฤษฎีได้อย่างเหมาะสม ซึ่งก่อนที่จะได้กรอบแนวคิดในการวิจัย จะต้องผ่านกระบวนการในการวิเคราะห์และสังเคราะห์มาเป็นอย่างดี กรอบแนวคิดในการวิจัย อาจจะนำเสนอในลักษณะของแผนภาพ แผนภูมิ เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ หรือเป็นข้อความบรรยายก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าการนำเสนอแบบใดจะสามารถสื่อความหมายได้เหมาะสมที่สุด